ตันข่าวชาวใต้ข้าวแรกกันน้องยอมเราไปแลกกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและก็เตรียมรับมือกับน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้และนี่แกยังอยู่บ้านเรานะตอนนี้นะครับแต่ว่านี่ไปที่โคนแล้วมาสู้รัฐนะครับเพื่อจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงทีเกิดเหตุครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเมื่อแรกแต่ว่านะครับนายเกลี้ยงกันตินั่นนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชติดตามสถานการณ์น้ำและก็เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยที่ประชุมนะครับผ่านระบบทางไกล video conference รวมกับ 14 จังหวัดภาคใต้เลยนะทุกจังหวัดนี่ก็นั่งฟังนะครับน้องยิงออม
ค่ะ
พร้อมทั้งเสนอแนวทางการปฏิบัติและก็เตรียมความพร้อมของแต่ละจังหวัดที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีโดยข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทยนะครับให้หน่วยงานกรมปภ.นี่แหละในพื้นที่ภาคใต้นะเตรียมรับมือกับนาคนวันเพ็ญเดือนที่ร่องน้ำตีนองเต็มตลิ่งและมันกำลังจะมานะครับในพื้นที่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็รีบเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงแนวโน้มเนี่ย คลื่นลมแรงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าท่ากองทัพเรือตำรวจน้ำแจ้งเตือนการเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็เพื่อให้ไม่เกิดอันตรายนะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยให้ระดมกำลังช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะนะครับด้านการดำรงชีพนะครับจนว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติครับแล้วก็เมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วเนี่ยให้เร่งสำรวจพื้นที่เสียหายช่วยซ่อมแซมและก็ฟื้นฟูนะครับความเสียหายด้านต่างๆกลับสู่ปกติครับ
แล้วก็ท่านยังบอกด้วยนะคะว่าได้มอบให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เตรียมพร้อมเครื่องมือต่างๆค่ะไม่ว่าอีเป็นสะพานรถเครื่องสูบน้ำเรือรวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์ค่ะให้พร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีและประสานข้อให้ใช้เครื่องมือเพิ่มเติมจากทางจังหวัดภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยด่วนเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยหมดฤดูฝนไปแล้วนะคะแล้วก็ความเสี่ยงฝนตกหนักเกิดภัยพิบัติอะไรพันนี้นะ
ครับ นอกจากนี้ยังข้อหน่วยงานในสังกัดนะครับของกรมชลประทานในพื้นที่ภาคใต้เร่งสำรวจปริมาณน้ำนะครับนะ แล้วก็ปริมาณน้ำความจุในอ่างเก็บน้ำย้ำว่าได้มุงเน้นไม่ได้มุงแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเดียว
ค่ะ
ยังต้องแลซึ่งน้ำอุปโภคบริโภคให้เพียงพอด้วยนะครับ
อืม
พอเห็นน้ำเห็นฝนแบบนี้เนี่ยเรานึกถึงคำพูดคำหนึ่งนี่ยอมว่าเรือเล็กเนี่ย
นั่งได้ไม่กี่คน <laughs> อ้าว
<laughs> ขอบคุณครับ
นะคะอัน